สูตรปลาแดกมันยังเงื่งพี่น้องปลาแดกเป็นโต ขู่ค้าพ่อใหญ่พามพี่น้องคล้ายๆปลาบ่ขาดเนี่ยได้มีแต่มาเล่ให้
<laughs>
<laughs> ขามืดปืดตาก็แม่นมากุ้มเล่ให้เจ้านะสิเอาหรือบ่เอาก็แม่นต้องได้เอา
อืม
จาก
ซอย
จากโลละร้อยก็ลดลงมาลดลงมาลดลงมาจนเหลือโลห้าสิบบาท
นู่หาสิบหา
ได้โลห้าสิบห้าบาทบ่นี่
อืม
ซื้อปลาสองร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบก็
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบพี่น้อง
อืม
เพราะว่า ก่อนสิซื้อไว้เฮ็ดกินนะพี่น้องหน้าเฮามันบ่ค่อยมีปลายามดำไร่ดำนานะ
เมี่ยนโมก
เม็นมุกพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยสิมีปูมีปลาปานใดช่วงดำไร่ดำนาก็ดิเฮ็ดหลีก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง แต่ละปีโอ้ยเนาะแม่
ลังลังปีพอบ่ได้ อันตะกี้นั่น
อืม
บ่แม่นว่าดอกปลาลายแต่ข้าวลูกยังน้อยนะ ลูก
อืม
ชายพอดสาวซุยนี่ ลงไปยามนี่หาบเมื่อ
อืม
อืมหาบเมื่อแล้ว
อันนี้มาดู อืม หาบเมื่อบ่
อืมหาบเมื่อแล้ว หาบกะเว้นวาดแล้วของนางน้อยเนาะก็บ่จักควมหาใดเว้นคน
อืม อืม
อืม
อย่างคนคอเพิ่นขี้ถี่เพราะเพิ่นอีก
อืม อืม
เพิ่นใหญ่ตุ้ยตึงหั่นใด
เออ ซ้ำซ้ำข้าวบักฉาบอะเด้นาง
อืม
อืม เอามาดูบ่วงแม่สิตัก
อืมเอาจองก็ได้ อืม
เออกระจองนั่น แม่สิตักไปหมก
เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย จะใช้ไปมุกใส่
ลงมุกพุ่นแหล้ว บ่เอาไปกินบ่ซะ
เอาไปแล้วปลาแดกแม่ถีบคือว่าตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ในใส่ให้มันเป็นมาละ
อันนี้มันพอดีสมอ่ะ
อืมพี่ดีสม พอดีมกยังวะ
เปิดให้เปิดให้ทองคำมีเงินพี่น้อง ถ้ากะเห็ดซื้อเห็ดวางสิลงปักเซตอนนั้นแหละพี่น้อง
อืมสิเอาสิเอาลงไปหมกหมก ให้ลูก
ส่งกันไปส่งกันมาอยู่อันปลาแดกโอ้
อืม อืม
ย
ให้ลูกลูกมก
ถ้าเราสิมุกหรือบ่เฮาบ่เคยเห็นอีแม่มุกกินปลาแดกแล้วมุกอยู่บ่เรามีแต่ทอดเอา
เออครับโบอยากมุกกระทอด ปลาของ
ทอด สูบหัวกระเทียม
อืมปลาของ
ป้าบ้านอีแม่ป้าจังซั่นบ่ปลาคองติ
มาเรียวปลาซี
ปลาเซ่บ่น่ะ
เออปลาของกะ ย่ามมันขึ้นหลายนี่มันเห็ดมานี่ตัวใหญ่ๆนะ
อืมของกับเซ่คนละอันกันเด้อพี่น้องความแซ่บก็ต่างกันพี่น้อง
อืม เอออันนี้ปลาของ อันนั้นปลาหวย
พอแล้ว
เอาลงไปนะ
ทางละเออทางลาวมันบ่ค่อยสิอึดปลาแดกกินปานใดมีแต่ซุมเฮานี่ล่ะอึด
เออ เออเอาเอาไปมกซื่อๆดอก
บ่แม่นว่าขี้ถี่แม่ได้พี่น้องบ่แม่นแนวนั้นเพราะว่าเฮาบ่มีเราก็ต้องได้ให้เฮากินอยู่ดีเพราะว่าทางเฮามันบ่ค่อยสิมีปลาคือทางเพิ่นทางเพิ่น
อืม
เรื่องปูเรื่องปลาน่ะสิอุดมสมบูรณ์กว่าเฮาเห็นบ่ปลาแดกปลานายเพิ่นก็แต่ละปีก็บ่ได้อึดซุมเฮายังอยากอึดได้พี่น้อง
อืม เพิ่นเอามาให้
อืมคันบ่ได้กินนำเพิ่นก็หลายเติบอยู่
อืม
บัดนี้พัดมีปลาคองมาคือปีนี้ปลาคองขึ้นหลายนี่พี่น้อง
อืม
ผัดเลขาพ่อใหญ่พามก็มีแต่มาเล่ให้อยู่เรื่อยๆ ก็เลย
คนบ้านดงบ่
คนบ้านดงพี่น้องได้หับแต่ของเล่น้ำเหล้าอะไรพี่น้องจะว่าได้ปลาแดกกระปุกหนึ่ง คันขายบ่ขาดเรามาโลด
ค่ำ
เลิศ ทงสุดท้ายบ่สองทงสุดท้ายบ่แล้วก็พ่อพ่อมาอะไรเสียงละมาแต่ประตูพู
ๆอืม
เอาปลาซอยแน่เราก็ว่า
อืม
โอ้ยพ่อใหญ่พามมันมาอีกแล้ว ก็ต่อกันแล้วบาทนี่จากทงละร้อย
อืม
ต่อรุดไปรุดมากก็เหลือหาชิปตอนตอนปลาชิแพงเนี่ยก็เหลือหกสิบบาท <laughs> ถ้ามึงบ่รุดกูก็บ่ซื้อเท่านี้ก็
อืม
เอาเอาไปซะพอเพราะว่า
อืม
ก็จะคู่ค้าก็สิฮู้จักกันกะเพิ่นมาปัวนำพ่อใหญ่พานี่แล้วพี่น้องเมียเราบ่เป็นนะเมียเราหรือไผ
อืมเนี่ย
เมียเราบ่สำบายปัวดีแหละค่ะเราก็นับถือพ่อใหญ่พามนี่เป็นพ่อพี่น้อง แล้วก็มีแต่ มาขายปูขายปลาให้บางทีเพิ่นก็เอามาให้กินสมปูสมปลากับพี่น้อง
อืม เนี่ยเป็นโซ่ไปลอย
อืม อันนี้ก็มาเล่มาค่ำนี้ปลาสามโลร้อยเจ็ดสิบ
อืม
มิตรถาอัตเล่น้ำเหล้าอะไรพี่น้อง บ่ได้แล่นลงเป้าอยู่อู่หูคองดอกพี่น้องเอ้ยเรามาเล่เองเรา
<laughs>
<laughs> ก็เราขายบ่ขาดเราก้าวมันขำเรามาโลด
มืดก็มา
มืดกับแม่นมานะ แล่นดองๆมา ปลาแดกข้าวกระเบิดเท่านี้แล้วพี่น้องนี่ ก็ กินตลอดแรงตลอดพ้น ก็บ่พอสิได้เบิด เพราะว่าแต่ไว้ปรุงแต่งอาหารเนาะแต่มันก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินทุกคาบก็ต้องมีปลาแดกบ่ใส่แจ่วบ่ใส่ต้มใส่แกง
อืม แม่นนั่นแหละขาดปลาแดกบ่ได้ได้พี่น้อง
อืม
พอแล้วเนาะน้ำท่วมฉันนะ
อืมอืม
ฮักเอานะ
เทพามันนะมา
นะแต่ มื้อนั้นก็เอาถุงยางใส่เอาขึ้นโหลดเมื่อมกอีก
โอ้ย
<laughs> มันหาว่าพอดีพอแหละ
อืมพอแล้ว พอแล้วทางเรามันบ่ได้อึดปลาแดกอยู่แล้วอันเด้
พอแล้วเนาะคืออันห้ำกะ
อืม อืม จะลงปนกันนี่
อืม
อืม
เอาลงนี่นะแต่ว่าเอา ตรงมันปิดตามกออก
อืมเอาลง
พอแล้วบัด
ได้กินพุ่นแล้วเนาะบัดนี้
อืม
ปลูกเกลือนอนก้น
อืม
ปลาแดกนี่ผู้เฮ็ดเป็นก็แซ่บเด้อพี่น้องผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เน่า
เพิ่นไอ้ห่อนเอา ห่อนเอาอัน ห้ำอัน อ่อนๆนะออก
บ่ให้เอาห้ามอ่อนใส่พี่น้อง
ห้ำอ่อนๆนะห่อนถิ่มแล้วเอาพอดีเป็น เดี๋ยวนี้ห้ำขกชีหน่อยเขาเจ้าพอดีเลยหันนี่นะ
อืมก็ห้ามพวกซีหน่อยแล้วพอดีเนาะ
อือห้ำขกชีอันนี้หน่อยหันนี่
เบิ่งให้แม่ อืมนี่พี่น้อง ปลาแดกแม่เงิงพู้นแหละอีกจักเดือนหนึ่งแม่ได้กิน
อืมมก
คือปีนี้นี่ <coughs> บ่มีปลาเฮาก็บ่หวั่นเนาะแม่
อืม
เฮาได้ปลาแดกแล้วเด้นั่นนี่
อืม
นี่ก็กุ้มแหละพี่น้องเฉพาะครอบครัวเฮา
อืม
กินทุกวันแต่ก็บ่ได้กินหลายปานนั้นดอกพี่น้อง
อืม
บ่ได้
ชิดกว่ามือกับชมมกได้
บ่ได้หายโจกหายโจกดอกพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าก็หึงปานใดสิมาเอาปลาแดกอยู่โอ้ยยังมีพอกินแม่เฒ่าว่ะ
เพิ่นพายิบแยงให้เขาเจ้าพี่น้องยิบแยงให้แม่เฒ่าใหญ่
อืม อืม
เราได้ปลาเราก็เฮ็ดเพื่อยิบแยงแล้วบ่ได้เอาเงินนำเพิ่นเพิ่นก็เอาปลาแดกให้กิน
อืม มากินกูปี
ก็เสร็จนะ แม่นก็เสร็จนั่นนั่นก็ญ้อนว่านาเจ้าของมันบ่ค่อยมีปลาหลายหั้นเด้พี่น้อง
อืม
บางปีก็บ่ได้หวังพึ่งเอานำปลาในนาเจ้าของนะ
บ่มี
ยิบแยงยิบแยงให้หมู่ซื่อๆแต่ว่าช่วงยามนาน่ะมีแต่ผู้เอาปลามาให้กินเนาะ
อืม
เขาเจ้าเอามาเลียๆเลียๆได้พี่น้องเอ้ยผู้ละทงผู้ละทง
อืม อืม หน้าเฮามันหน้าโคกหน้าสูง
แม่น
มันบ่มีปลาหน่อยปี
น้อยปีสิผูกคันน้ำแตกแก่งขึ้นมาไกลแน่น่ะได้พี่น้องคันน้ำแตกแก่งขึ้นมาไกลต้นข้อขึ้นมานั่นเนาะแม่
อืม
ปลาดกแน่ คือปีนี้
ดกแต่แรกคันคันแต่แกงแต่เดือนหก
อืม
แต่เดือน อันน่ะเดือนเจ็ดน่ะน้ำเฮาจะหอนอืม
ปลามันขึ้นมาเด้พี่น้อง คัน
ขัดพ้นบ่ดีบ่มีซ้ำมันบ่ขึ้นฮอด
อืมแนวนั้นได้พี่น้องเอ้ยเห็นว่าได้ได้ก็เด้
อืม
มันก็มีเหตุของมันคือปีนี้น้ำแตกแก่งบ่มีทนหวยเนาะ
อืม
ปิดอยู่บ่ปีนี้
มิดเทื่อเดียว
ปิดเทื่อเดียวเนาะเอาเจาะ
อืมแม่ก็
ก็ ก็บ่ได้หลายคือแต่ก่อนพี่น้องแต่ก่อนน่ะจนกลายกกข้อปลาดำขึ้นมาจุดๆพูนอยู่แน่ลงไปนี่ขาวจักจานหลัดใส่ภายใต้บ่าวบอยพี่น้อง
อืม
อันนี้แนมลงไปก็มัน มันบ่ค่อยหลายคือแต่เก่าหั้นเด้
เนี่ย เนี่ย <coughs> ห้องบ่ได้ตึกสะดุ้งเนาะ
อืม
หมด หมดตึกสะดุ้งปีนี้
ตึกก็บ่ค่อยสิได้ดอกยังตึกก็เลย
มาบ่ได้ตึกสะดุ้งจักเทื่อ บ่ได้ไป
ป๊าดโธ่สมฮ้อนแท้อันนี้บ่มาอยู่ใกล้พัดลมเลยสำสวรรค์
สะดุ้งก็บ่มี
ไปย่อผัดขาดเปียดเปียดบ่
อืม
เบิ่ง
เลย
เอาขาวลงไปเกลือนางงามก่อนพี่น้อง นางงามก็บ่ได้สิมักกินเด้อ ต้มอึ่งต้มอีงก็หรือว่ามันกินอยู่บ่เนาะเฮาลองเอาลงก่อน
เอาไหม
มื้อน่ะเจ้าเป็นน้ำเป็นน้ำใส่หัวข่าบ่จักแม่
อืม
มานบ่กินหัวข่าบ่
อืม นั่นมันบอกกินหัวขาไปลองมันอีก
ลองหม้องใหม่ก่อนพี่น้องพิสูจน์ใหม่ก่อน
อย่าไปลืมได้เอาไปโหลดไปมกไปอันนั้น
เออไผสิลืมเด้
มกกิน หัวกิน นี่พักดอกเนาะ
หึ
พักบงอยู่ หัวอยู่ห้องผม
อุ้ย มายังอันนี้นางเผาเพิ่นขึ้นมายังอันนี้หมุดสิบ่เจาะอันบ่เนาะ เอาศอก
ไม่ใช่
เอาศอกมาขีดก่อน แม่ขีดเนี่ยเด้อแม่ คันซั่นเลยหมุด
หมดใส่อยู่บ่
หมุดหั้นแหละขึ้นเทื่อหนึ่งเฮาตักออกเทื่อหนึ่งเลย แล้วพี่น้องเวลาขีดเดี๋ยวเพื่อมาก่อน